ก่อนฉีดก็ยังแข็งแรงหนุ่มใหญ่กลายเป็นติดเตียงหลังได้ฉีดซิโนแวคเข็มแรกครอบครัวทรุดวันที่ 24 พฤศจิกายนนายสุชิน ไวยโรจน์พันธ์อายุ 49 ปีอาชีพทำสวนและช่างซ่อมรถพร้อมด้วยนางสาวกรณิกาจิตเที่ยงอายุ 46 ปีซึ่งเป็นภรรยาได้เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนหลังจากที่นายสุชินฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกแล้วเกิดอาการร่างกายซีกขวาชาไปครึ่งซีกเดินไม่ได้จนไม่สามารถไปทำงานได้ต้องนอนป่วยติดเตียงทำให้ครอบครัวเดือดร้อนหนักเพราะเป็นเสาหลักของบ้านสำหรับบรรยากาศที่บ้านพักของสามีภรรยาคู่นี้พบว่าเป็นห้องเช่าเลขที่ 39 อยู่ในอำเภอกันตังจังหวัดตรังลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวพบนายสุชินนอนอยู่บนเตียงพร้อมด้วยนางสาวกรณิกาคอยเฝ้าดูแลอยู่ซึ่งทั้งสองเป็นคนในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังแต่ได้ไม่เช่าบ้านอยู่ที่อำเภอกันตังเพื่อกรีดยางและรับจ้างซ่อมรถโดยก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนายสุชินยังคงทำงานตามปกติซึ่งอาการดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 16 พฤศจิกายนหลังได้รับฉีดวัคซีนซิโนแวคเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนเป็นเข็มแรกของโรงพยาบาลกันตังเป็นระยะเวลา 5 วันหลังจากนั้นพบว่านายสุชินเริ่มมีอาการแขนขวาอ่อนแรงที่ซีกขวาทั้งหมดดังนั้นทางครอบครัวจึงรีบนำนายสุชินส่งโรงพยาบาลกันตังและส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตรังโดยแพทย์แจ้งเพียงว่าเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลา 5 วันหมอได้ให้ยาและให้กลับบ้านพร้อมแนะนำทำกายภาพบำบัดทั้งนี้นายสุชินเคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานล้มตั้งแต่อายุ 21 ปีมีบัตรพิการขาและแขนแต่เป็นด้านซ้ายยังคงทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่หลังจากฉีดวัคซีนดังกล่าวเข้าไปเพียง 5 วันกลับทำให้เส้นเลือดฝอยในสมองแตกจนอวัยวะซีกขวาทั้งแขนและขาไม่สามารถขยับได้เลยด้านนางสาวกนิกากล่าวว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนสามีก็ร่างกายแข็งแรงทำงานได้ตามปกติและทำงานคนเดียวทั้งกรีดยางและซ่อมรถแต่ตอนนี้พิการหมดเลยและนอนติดเตียงหมอแจ้งว่าสมองเริ่มดีขึ้นและให้ยามาพักฟื้นร่างกายที่บ้านแต่หมอไม่ได้บอกว่าสาเหตุเกิดจากการฉีดวัคซีนหมอไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ตนติดใจว่าน่าจะเกิดจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนดังนั้นตนจึงอยากร้องเรียนให้หน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลเพราะสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 คนรวมทั้งลูกสาว 2 คนอายุ 19 ปีและอายุ 15 ปีพ่อสามีมาเป็นแบบนี้ก็ลำบากงานไม่ได้ทำรายได้ก็ไม่มีหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้เวลารักษาตัวกี่วันและไม่ได้พูดว่าจะหายหรือไม่ส่วนตัวก็มีรายได้จากการขายของออนไลน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ